สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมนะครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ใครยังไม่มีรถนะครับ คลิปนี้อยากให้ดูให้จบ ผมจะพามาชมนะครับ รถเก๋งที่บริษัทเพชรยนต์นะ เน้นเป็นโซนรถเก๋งที่สาขาหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยเฉพาะรถเก๋งประมาณสัก 200 คัน มีโซนโปรโมชั่นนะ เดี๋ยวจะพาดูก่อนเลยนะครับ แล้วก็พวกโซนนี้นะครับ พวก Camry นะครับ Altis Civic นะครับ ไล่ลงไปจนถึงพวก Vios Yaris Almera อะไรเงี้ยครับ มีให้เลือกเยอะมาก แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูรถเก๋งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มียาริสนะทั้งตัวพรีเมียมนะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตนะเข้ามาใหม่สีเทาดำใครอยากได้นะดูท้ายคลิปนะครับมีรถเข้ามาใหม่อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนโปรโมชั่นกันก่อนนะครับอ่ะเบนซ์ก็มีนะเบนซ์คันนี้1.1 ล้านนะเป็น e-coupe ปี 14 นะครับราคา 1,100,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเก๋งโซนโปรโมชั่นกันก่อนนะหลายๆคันนะครับสวยน่าใช้แล้วราคาเนี่ยมันลงมาจากป้ายแดงสัก 50% แล้วแต่ปีมันยังใหม่อยู่เลยนะปีพวก 19 อะไรแบบเนี้ยนะ19 20 21 นะครับ ไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่นก็มีนะเดี๋ยวผมพาดูนะครับพาพี่ๆรับชมกันคันแรกก่อนเลยคันนี้สตาร์ทเสร็จนะครับนี่ไฟ daylight ขึ้นนะเป็นตัว L เป็นตัวท็อปนะของตัวมิลาดนะครับมิลาดคันนี้รู้สึกจะเป็นปี 18.19 นะ 18 ปลายปี.19 คันนี้ไมล์แค่ 26,000 299,000 เป็นมิลาด 1.2 Limited นะเป็นตัวท็อปของยุคสมัยนั้นแล้วนะใครอยากได้นะครับอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันคันนี้ประหยัดน้ำมันเพียงแค่ 23 นะครับ 23 กิโลต่อลิตรคุ้มค่าคุ้มราคานะยุคสมัยนี้นะครับรถเล็กประหยัดน้ำมันอีโก้คาร์คันนี้คุ้มแน่นอนไฟตัดหมอกนะครับด้านหน้าแต่งมาให้แล้วนะเป็นสีขาวมุกแล้วก็มีพวกสติ๊กเกอร์นะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับเป็นตัวหลังคาดำให้แล้วนะใครอยากได้นะครับรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะครับล้อแม็กนี่ล้อแม็กดำๆเท่ๆแบบนี้หูดำนะกระจกดับเบาะข้างในบอกเลยว่าสวยสวยจัดนะเป็นตัวแต่งนะเหมือนแบบเล็กโทหน่อยๆนะแต่ผมว่าสวยนะ 299,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 อ่ะย้ำฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 นะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้พี่ๆครบๆเลย push start ต่างๆนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้แล้วนะครับประหยัดน้ำมันนะแล้วก็เบาะเบอะนะนั่งหลังนั่งหน้าสบายพับเบาะได้นะเป็นแบบ5ประตูแฮชแบ็กนะครับมิลาดแล้วดูดิไฟข้างหลังโคตรเท่นะคันนี้คุ้มแน่นอนนะออกมาป้ายแดง 600,000 นะตอนนี้ 299,000 นะครับใครอยากได้นะโทรหาผม 0659513374 นะครับ add ไลน์หาผมได้ ID PEK152 หรือโทร 0659513374 นะครับสีขาวมุกตัวแต่งนะครับตัวแต่งนี่มองข้างๆนี่ บอกเลยว่าคลาสสิกนะฮะแล้วก็สวยมากๆนะครับประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรอ่ะอันนี้คันแรกมาดูคันที่2นะครับคันที่2คือคันนี้สีแดงนะครับมองไกลๆนึกว่ามินินะแต่ไม่ใช่นะเป็น ซูซูกินะครับซูซูกิสวิฟนะครับคันนี้เดี๋ยวดูราคานะหน้า 300,000 ต้นๆ339นะ339นะครับปี 19.20 นะครับไมล์ 41,000 สวยๆแบบนี้ไมล์แค่ 41,000 นะครับล้อทองนะแต่งมาให้แล้วมีชุดแต่งให้ครบนะนี่ก็ประหยัดน้ำมันนะประมาณสัก23 โลลิตรเหมือนกัน ภายในดูดิครับ มันจะดูน่ารักกระปุกกระปิก แต่ยังไม่มีจอ touch screen ไม่มีกล้องถอยแต่เบาะดูดีดูสะอาดมากเลยนะ สีแดง สวิฟแดงนะครับทรงมันเป็นเหมือนคูเป้นะครับที่เปิดจะอยู่ด้านบนเหมือนพวกรถคูเป้นะครับ ด้านหลังนะครับ มีตัวสเกิร์ตหลังนะครับ ชุดแต่งมีให้แล้วสวยนะ สวยน่าใช้น่ารักนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูรถที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ดีกว่า ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ เป็น Mazda 2 นี่สีน้ำตาลบอกเลยคันนี้สวยนะ เป็นเก๋งซีดานนะครับ ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะครับ 24 โลลิตร เฮ้ย 24 โลลิตรนะ เป็น Skyactiv นะครับ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซีตัวซีดานนะครับ ทะเบียนนี้เลย 4805 นะครับ คันนี้แค่ 200,000 กว่าบาทเองนะ บอกเลยว่าคุ้มนะ แต่ปีมันลึกนิดนึงปีมา 17 นะครับ 269,000 269 ปี 17 รู้สึกจะจด 18 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไมล์160,000นะครับ สีน้ำตาลบอกเลยว่าสวยนะครับ เก๋งซีดานที่ผมมองว่าโอเคนะ กุญแจรองรับแบบ Smart Entry นะครับ แตะเปิดแตะเปิดนะ ไม่ต้องกดรีโมทนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังแล้ว โอ้โห เบาะทรงสปอร์ตนะครับ two-tone ทรงสปอร์ตเป็นหนังแล้วนะ นี่แล้วพวกผมชอบมากเลยมาด้าเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะปรับโหมดพวกวิทยุพวกโหมดต่างๆ ในจอนะครับ จอเป็น touch screen นะครับ touch screen แบบนี้นะ นี่ตรงนี้มันสามารถปรับกับตัวจอได้มันสะดวกนะ ไม่ต้องเอามือไปจิ้มจอเพราะเวลาเราขับเนี่ย มือขวาเราจับพวงมาลัยมือซ้ายเราจับข้างๆตรงเนี้ยที่มันใกล้ๆเกียร์มันจะสะดวกนะครับ นี่แล้วก็นี่ตัวพวงมาลัยนะบอกเลยว่าทรงสปอร์ตนะแอร์ก็ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ โหมดต่างๆ ได้push start นะ กล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบเลยนะครับ สวยน่าใช้ 269 จบ ใครมาซื้อสดคันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับกำเงินมา 269 นะครับ ได้เก๋งซีดานแบบนี้ 200,000 กว่าบาทอะเอาไปใช้งานต่อนะ แม็กสีลมนะครับดำเงาเงาเท่ๆแบบนี้นะครับนี่ Skyactiv นะครับมาด้า2นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว กล้องถอยก็มีให้แล้วเดิมๆโรงงานเลย ใครสนใจคันนี้ 269,000 จบ อ่ะ สวยน่าใช้แบบนี้ มาดูคันต่อไปนะครับนิสสันโนตอย่าเพิ่งปิดกันนะ พี่ๆ ใครกำลังรอดูเก๋งกลางนะ เดี๋ยวผมจะพาดูหมดเลยนะ Altis Camry Civic นะ มีให้เลือกเยอะมาก ไล่เลียงจนไปถึงนู่นเลยนะครับ พาไปดูนู่นเลยพวกอีโคคาร์นะครับอเมล่าข้างหลังมีอีกเยอะนะ มาดูคันนี้กันก่อน คันนี้ 299,000นิสสันโนตปี 19 ไมล์80,000นะครับ ใครอยากได้อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่อง1,200นะครับ 1.2V ปี 19 กุญแจรองรับแบบเป็นเซ็นเซอร์แล้ว แล้วภายในนี่นั่งสบายนะครับ มันจะเป็นอีโคคาร์ที่ขนาดใหญ่ที่สุด ใครอยากได้อีโคคาร์แล้วอยากได้ขนาดใหญ่นะ มานิสสันโนตนะ มันจะได้ใหญ่นะ ใครอยากได้คล่องตัวไปนู่นครับสวิฟมิราจนะครับ แล้วแต่คนชอบ ใครบางคนชอบคล่องตัวนะครับ มานี่เลยคันนี้เลยผมเชียร์นะ ใครชอบจุของเยอะใหญ่ๆ มาโนตนะครับคันนี้ก็ 299 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เหมือนกัน 2 คันเมื่อกี้ราคาเท่ากัน มาดูคันไมล์น้อยๆไหมเดี๋ยวผมพาพี่ๆดูคันไมล์น้อยๆ คันนี้ครับ มิราจ 1.2 GLX นะครับ รู้ไหมครับไมล์เท่าไหร่ ไมล์6,000 นะคันนี้ 300,000กับอีก 9,000 300,000กับอีก 9,000 นะครับผ่อนประมาณสัก 5,200 ผ่อน 5,200 แบบไม่ต้องดาวได้ไมล์ 6,000 นะครับรถรู้สึกว่าปี 21 21.22 อะไรประมาณนี้นะครับ 21 22 นะใครอยากได้นะครับไมล์ 6,000 เหมือนได้รถป้ายแดงนะเอาคันนี้ไปใช้เลยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับป้ายแดงออกมา 550,000 ตอนนี้ 300,000กับอีก 9,000 ไมล์ 6,000 นะไมล์ 6,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมนะท้ายสวยๆนะครับจุของได้มองไกลมันคล้ายๆสวิฟเนาะข้างหลังนะครับแต่มันได้ความกระทัดรัดทรงตัวนะครับมากกว่านะครับมันจะรถมันจะเบากว่าหน่อยนะสวยน่าใช้นะคันนี้ 309,000 คุ้มนะครับคันนี้กันบ้างไมล์ 20,000 นะคันนี้ไมล์ 20,000 ได้สีขาวมุกรุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันเลยแต่ว่าปีมันลึกกว่าคันนี้ปี 19.20 คันนี้ปี 20.21 นะครับ 21.22 ขออภัยแพงกว่าแค่หมื่นเดียวนะถ้าถามผมนะไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับเอาคันนี้นะครับเอาคันนี้ใหม่กว่า2ปีไม่น้อยกว่าหมื่นกว่าโลนะแต่แพงกว่าแค่หมื่นเดียวเอาคันนี้นะครับคันนี้ผมจึงขออนุญาตข้ามคันไหนน่าสนใจน้อยกว่าขออนุญาตข้ามเลยมานะครับแต่โซนเนี่ยที่พาดู5-6คันเนี่ยผมว่านะคันเนี้ยน่าสนใจสุดนี่คันนี้น่าสนใจที่สุดนะครับลองมาก็ไม่ 6,000 นะครับแล้วก็คันนี้ โอ้โหจบสดคุ้มมากนะ 260,000 นะครับ 260,000 นะได้มาสด้า2ตัวซีดานประหยัดน้ำมันนะครับ23 โลลิตรไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนี่โซนนี้นะครับเก๋งกลางมาตะกี้เราดูเก๋งเล็กโปรโมชั่นไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเก๋งกลางนะครับแคมรี่มีนี่ 2.0 นะครับขาวมุกปี 19 ตัวหน้าใหม่หรือนี่ครับHRV สีดำนะคันนี้ผ่อนประมาณ 9,900 579,000 ปี 19 นะตัว EL นะครับไม่ 90,000 ตัว EL นะตัวท็อปของ 1.8 เขาแหละนะครับในยุคสมัยนั้นต้องบอกเลยว่าเป็น SUV crossover อันดับ1นะครับ 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,900 จบนะครับแล้วก็พวกแคมรี่นะเรามีเยอะมากนะครับ altis นะครับมีอัปเดตเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยว่า altis ที่มีมาอัปเดตนะครับให้ดูคันนี้ก่อน คันนี้ 1.6 รุ่น G นะครับตัวหน้าใหม่ตัว New นะคันนี้ 499,000 ไม่ประมาณ 150,000 แต่ข้อดีของเขานะครับภายในเป็นสีดำแล้วนะใครอยากได้ altis ตัวหน้าใหม่ที่ภายในเป็นสีดำนะผมแนะนำคันนี้เลยกล้องถอยนะครับจอ Android นะครับติดให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ 6 จุดรอบคันฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะครับ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะครับแล้วก็ altis อีก 1 คันที่ผมเชียร์นะคันนี้ 1.6 รุ่น G สีนี้มันหายากนะครับ Metallic Blue นะครับขับไปตามท้องถนนเนี่ยต้องมีคนบอกว่าสีนี้สวยจังนะครับเป็น เราเรียกกันว่าเทาดำนะแต่ว่าถ้าชื่อสเปคภาษาอังกฤษเขา Metallic Blue นะครับเป็นออกเทาที่มันอมฟ้าหน่อยๆนะครับสนใจก็ทักไลน์หาผมได้นะ 0659513374 419,000 นะครับปี 18.19 18 ปลายปี.19 นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับมือเดียวแท้ 1,000,000% นะครับรถมือเดียวปลดระวางเลขไมล์ประมาณ 15,000 คันนี้ไมล์115,000นะครับก็ซื้อกันได้นะฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 ตลอดสัญญานะครับแล้วก็มีคันนี้ไมล์เพียงแค่ 90,000 นะครับ429ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 แต่ถ้าใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยนะตอนนี้ผมยังมีอยู่นะครับอัลติสไมล์น้อยมีอยู่อีก2คันสุดท้ายนะไมล์ 80,000 ทั้งคู่นะครับก็430,000 429,000ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,300 ตลอดสัญญานะครับ Civic เนี่ยถ่ายให้ดูไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วอย่างคันเนี้ย501,000 ปี 16 EL นะครับแล้วก็มีปี 19 นะครับปี 18 ผ่อน 8,000 นะปี 18 ตัว E นะครับแล้วก็มีปี 20 ด้วยนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับสำหรับซีวิกสีขาวนะสีดำไมล์จะเยอะสักนิดนึงครับ Altis 1.8 S Sport Option นะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบนะแนะนำเลยคันนี้นะครับ449,000 ปี 17 นะแล้วก็ Altis เนี่ยเรามีให้เลือกหลายคันนะอยากได้สีดำสีเทาสีบลอนด์สีบลอนด์แบบเนี้ยเดี๋ยวพูดราคากันเลยสีบลอนด์แบบนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับด้านขวามือนะครับด้านซ้ายมือหรือขวานี่แหละเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ Altis สีบลอนด์ 1.6 รุ่น G นะครับปี 18 ปี 18.19 ปี 19 นะครับราคามันใกล้กัน ถ้าไมล์ 150,000 ขึ้นเนี่ยจะอยู่ 399 นะครับถ้าไมล์ 200,000 นะครับจะอยู่ 379 ถ้าไมล์ประมาณแสนปลาย180,000 190,000นะครับจะอยู่ที่ 389 เดี๋ยวผมขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้นะครับตอนนี้ผมยังมีสีดำนะครับไมล์น้อยไมล์เยอะอยู่นะราคาเริ่มต้น 389 379 นะครับแล้วก็ มีสีบลอนด์นะครับที่แบบไมล์กำลังดีที่เอาไปใช้งานกันโอเคอะสัก130,000ไมล์ 130,000จะอยู่ที่ไมล์ 120,000 130,000นะ120,000กับ 130,000จะอยู่ที่ 400,000กับอีก 9,000 400,000กับอีก 9,000 ก็ผ่อนมาสัก 7,000ถ้วนนะครับถ้าอยากได้ไมล์แสนเดียวล่ะ102,000อะไรแบบเนี้ย100,000พอดีอะครับ102,000 110,000เงี้ยมันจะอยู่ที่ 419,000 ผมมีสเปคเนี่ยเยอะเลยนะ 6-7 คัน ผ่อน 7,100นะครับไมล์ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าอยากได้ไมล์น้อยไปเลยก็429 429 มีแค่2คันสุดท้ายไมล์แค่ 80,000 กิโลนะครับเช็คให้แล้ววันนี้เลยเพิ่งไปถ่ายในช่องหลักมานะครับกระจกเดิมแท้รอบคันนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมโคตรชัวร์นะครับ2คันนั้นจะอยู่ที่ 429,000 429 ฟรีดาวน์นะครับก็จะผ่อนประมาณสัก 7,300นะแต่ได้ไมล์น้อยเลยนะได้ไมล์ 80,000 เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะครับอัลติสมีให้เลือกเยอะมากนะบางคันก็ติดเนี่ยไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับบางคันก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วคุณอยากได้เดี๋ยวผมติดให้ฟรีนะบอกว่าดูจากคลิปนี้มาเดี๋ยวติดไฟตัดหมอกให้ฟรีนะครับอ่ะแล้วก็มีนี่ครับสีขาวแบบนี้คันนี้รู้สึกจะไมล์แสนปลายนะครับสีขาวมันราคาจะแพงกว่าสีบรอนซ์มาสัก10,000คันนี้400,000กับอีก 9,000ไมล์มา170,000 180,000นะครับอัลติสมีให้เลือกเยอะนะหน้าใหม่คันนี้นะโอ้เข้ามา2วันลูกค้ามาจองเลยนะครับไปแล้วนะไมล์ 160,000สีดำ499นะครับนี่มีพวกนี่ครับ Fortuner นะครับแล้วก็พวก Isuzu 2คันเนี่ยเป็นปี 20 เลยนะไมล์ 50,000 นะครับ สวยๆแบบนี้อันพวกที่จอดอยู่ตรงเนี้ยคือรถรอปล่อยนะครับวันนี้มีรถรอปล่อยเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเก๋งกลางนะอย่าเพิ่งปิดกันนะเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปมีรถเข้าใหม่เก๋งกลางเรามี vios นะครับ vios มีตั้งแต่ปี10 17 ขึ้นไปนะจะเน้นนะอ่ะ17 ขึ้นไปผ่อนก็จะอยู่มาสัก 5,000 นะผ่อนสัก 5,000 นะครับหรือถ้าอยากได้ปี 19 นะพวกตัวมิดเนี่ยก็จะมีอยู่นะพวกตัวมิดก็จะผ่อนมาสัก 6,000 พอดีนะครับถูกสุดตัวมิดปี 19เนี่ยจะอยู่ที่ 359,000 นะครับตัวมิดเนี่ย 359,000 ปี 19 นะตัวมิดข้อดีของเขากล้องถอยจอทัชสกรีนอะไรต่างๆเรามีให้ครบนะครับอ่ะตัวนี้ติดจองไปแล้วนะ Black Top ลูกค้าถามกันมา 4-5 คนนะครับแต่ว่าไปแล้วนะลูกค้ามาซื้อสดไปนะครับใครไวกว่าได้ก่อนนะก็ไปแล้วนะครับไปแล้วอ่ะ รอปล่อยนะครับจ่ายตังค์แล้วแต่รอปล่อยนะครับแล้วคันนี้นะครับแบบ ATIV นะครับประหยัดน้ำมันนะครับเราก็มีนะที่เพชรยนต์มีนะครับใครอยากได้รุ่นไหนนะเนี่ยผมเอากล้องผ่านๆไปเนี่ยทักไลน์มาได้นะคันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ419ปี21นี่ปี21นะครับตัวสปอร์ตราคา419นะไม่รู้สึกจะไม่กี่หมื่นนะครับ 4-5 หมื่นนะสนใจนะครับรถเก๋งอีโคคาร์นะ4ประตูแบบนี้นะครับตัวสปอร์ตนะไอตัวปีก ตูดเป็ดสีดำแบบนี้นะครับข้างล่างช่วงล่างก็สีดำนะครับมีให้นะครับหรืออยากได้เป็นแบบนี้คันนี้ปี21นะครับไม่รู้สึกจะ 50,000 ปี21ไม่ 50,000 อันนี้เป็นสปอร์ตพรีเมียมนะสปอร์ตพรีเมียมนะตัวท็อปเขานะครับแบบนี้มีให้ป้ายแดงออกมาเกือบ 700,000 นะ699ป้ายแดงออกมา699ตอนนี้ 459,000ป้ายแดงออกมารู้สึก659ประมาณนี้นะถูกกว่าป้ายแดงไป 200,000 นะครับประมาณนี้นะครับเป็นตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ5ประตูแบบนี้นะล้อเลอในเท่แล้วนะไมล์น้อยนะครับ459นะใครอยากได้ตัวท็อปนะครับหรืออยากได้แบบนี้นี่ ตัวสปอร์ตนะครับตัว4ประตูแบบสปอร์ตนะครับ ATIV นะครับประหยัดน้ำมัน23โลลิตรนะครับสีดำนะสีดำแบบนี้ก็สวยนะครับประหยัดน้ำมัน23โลลิตร400,000ก็อีก 9,000 ฟรีดาวผ่อน 7,000 นะครับฟรีดาวผ่อน 7,000 รู้สึกว่าไมล์น้อยนะคันนี้สีดำ เป็นตัวสปอร์ตปี21ไมล์ 20,000 4ประตูไมล์ 20,000 นะครับไมล์ 20,000 โลนะครับปี21ด้วยนะประหยัดกว่าป้ายแดงก็เกือบประมาณสัก 200,000 นะประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000 บาทนะคุ้มแน่นอนมันดงมาด้ายังมีนะครับมาด้าเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่านะ23โลลิตรแต่ถ้าขับจริงก็ ขออภัยมาด้ามันได้24โลลิตรนะครับเครื่อง 1,300 นะ Skyactiv G มันเนี่ยแต่ นิดหน่อยนะครับ23โลลิตร24โลลิตรเนี่ยแทบไม่ต่างแทบไม่รู้สึกนะครับ ก็อยากได้มาด้าก็ไมล์น้อยๆเนี่ยไมล์ 20,000 ทั้งคู่นะครับ2คันนี้ไมล์ 20,000 ทั้งคู่นะครับแล้วก็คันนี้นี่สีเทาดำสวยเลยเดี๋ยวพาดูอ่ะ5ประตูสีเทาดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันคันนี้ 425,000 นะครับปี21ไมล์ 30,000 1.2 1.2 ปี21ไมล์ 30,000 สีเทาดำ ใครอยากได้นะโทรหาผมได้นะ 0659513374 มาดูนี่ดีกว่านะครับ299 1.2 รุ่น E นะครับเลขไมล์ 180,000 นะครับตัวยาริส 1.2 รุ่น E ปี16นะครับ ก็คือคนละโฉมกันนะครับ อันนี้โฉมเขาเรียกว่าโฉมหน้าปลาดุกนะนี่นะครับโครงหน้ามันจะเหมือนหน้าปลาดุกนะครับ ก็โฉมนี้ก็ได้รับความนิยมนะ เป็นยาริสเรียกได้ว่า 1.2 รุ่นแรกนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรเหมือนกันนะ เครื่องยนต์ใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับ เปลี่ยนแค่รูปร่างภายนอกนะ สนใจ 299 เองนะครับ สนใจทักไลน์มาได้ได้ปี 16 สีขาวแบบนี้นะ แล้วก็นี่ครับอเมร่าสีแดง ไมล์น้อยนะ คันนี้รู้สึกไมล์4-5 หมื่นไมล์55,000นะครับ 269 ปี 19 นะครับ ประหยัดน้ำมันอีโคคาร์นะครับ ปี 19 ไมล์55,000นะ 1.2 E Sport Tech ปี 19 นะครับ สนใจคันนี้โทรหาผมได้ใครอยากได้เก๋งสีแดงนะครับ มีนี่มาด้าข้างหลังนะ401,000มาด้าข้างหลัง401,000ไมล์20,000คันนี้ไมล์50,000นะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย อันเนี้ย50%นะโนตลูกค้าซื้อแล้วนะครับ วันนี้มารับนะครับ วีออคันนี้ก็ซื้อแล้วนะครับ รอมารับนะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่านะครับนิสสันอเมร่านะครับใครอยากได้รถที่ใกล้เคียงป้ายแดงแล้วแหละ คันนี้รถใช้งานยังไม่ถึง 2 ปีนะครับ รถปี 22 ปลายปีนะครับ ก็ใช้งานมาสักประมาณปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งอเมร่าพันเทอร์โบนะ ป้ายแดงออกมาประมาณสัก 550,000ตอนนี้ 389,000นะซื้อสดได้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 1,000 1,000เทอร์โบนะคันนี้ 1.0 EL นะครับ เป็นโฉมเทียบเท่าปัจจุบันเลยนะปี 22 ปลายปีนะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ ไมล์แค่ 20,000 ไมล์21,000นะครับ ไมล์แค่21,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 6,000 กว่าบาท 6,600นะคันนี้ผ่อน 6,600นะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ4ประตู ถ้าเป็นนิสสันนะอีโคคาร์นะครับ เครื่อง1,200เนี่ย ถ้าเป็น 5 ประตูจะเป็นโนต ถ้าเป็น 4 ประตูจะเป็นอเมร่านะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบแล้วนะ หรือเรียกง่ายว่าเครื่องพันเทอร์โบนั่นแหละนะครับ ผ่อน 6,600 ตลอดสัญญาไมล์น้อย สีขาวนะสีบรอนซ์เงินไอ้สีเทาดำเนี่ย ลูกค้าผมถ่ายวันเดียวลูกค้าจองไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีสีขาวคันบรอนซ์เงินรู้สึกกับไมล์15,000นะครับ คันนี้ไมล์20,000นะครับ21,000นะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับ นิดหน่อยราคาเท่ากัน 389 ผ่อน 6,600นะครับ ตลอดสัญญานะครับ ได้รถใกล้เคียงป้ายแดงประหยัดน้ำมันอีโคคาร์นะครับ เครื่อง1,000 ประหยัดน้ำมัน 23.3 โลนะครับ ต่อลิตรอ่ะถ้าอยากได้ vios แบบนี้นะครับ ประมาณสัก201,000นะคันนี้ ปี 11 12 ประมาณเนี้ยนะครับ เป็นรุ่น J นะครับ สีดำคันนี้ก็ฟรีดาวน์นะ จะผ่อนประมาณสัก4,000 กว่าบาทเองนะ ซื้อได้นะ ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ vios เครื่อง VVTi นะ ยุคสมัยนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นเก๋งเครื่อง1,500เนี่ยยอดนิยมอันดับหนึ่งนะขับไปไหนก็เจอนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้นะครับเงินเดือนประมาณสัก12,000 11,000เนี่ยซื้อได้เลย ซื้อคนเดียวจบนะครับ อาจจะต้องใช้เงินดาวน์นิดนึง เพราะตอนนี้ยอดจัดอ่ะมันจะจัดได้ไม่เต็มนะครับ ก็อาจจะใช้เงินดาวน์สัก20,000 บาทอะไรแบบเนี้ยออกรถก็ผ่อนสัก4,000นะครับ สนใจก็โทร 0659513374 นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูแก๊งรถเข้าใหม่กันดีกว่านะ ข้างหลังนะมีพวกยาริสตัวท็อปนะครับ มีแคมรี่เอ็กติโมนะเข้ามาใหม่นะครับ มีฟอร์จูเนอร์มีรถกระบะนะเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวแวะฉบดูคันนี้ก่อน 1.8S นะครับ ไมล์ 80,000 1.8S เนี่ยข้อดีคืออะไร ล้อแม็กนะครับล้อแม็กมีเป็น17 นิ้วนะครับลายเฉพาะของตัว S เขานะครับแล้วก็มีกล้องถอยจอ touch screen เบาะภายในสีดำเบาะไฟฟ้าคันนี้ไมล์ 80,000 ปี 19 นะป้ายแดงออกมา 959,000 ตอนนี้นะ เหลือแค่ 479,000 จบสดได้นะซื้อสดได้นะครับก็ฟังก์ชันมันครบนะครับแล้วได้เป็นตัว S นะครับสวยน่าใช้สนใจก็โทร 0659513374 เบาะไฟฟ้าคนขับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่ามีมัดด้าเนาะนี่แฮชแบ็กนะครับแล้วก็มีนี่ครับ Extimo เข้ามาใหม่เลยคันนี้ผ่อนมั้ง 7,000 กว่าบาท Camry 2.0 รุ่น G Extimo ปี 15 นะครับล้อแม็ก 17 นะครับกล้องถอยจอและสกรีนมีครบสีขาวมุกหายากแบบนี้นะคันนี้ฟรีดาวผ่อนนัก 7,000 กว่าบาท 8,000 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับสนใจนะ Camry 2.0 รุ่น G Extimo สีขาวมุกนะครับแบบนี้โทรหาผม 0659513374 นะครับรถสวยน่าใช้นะครับ ระดับผู้บริหารนะป้ายแดงออกมาโอ้โห1.5 ล้าน 1.6 ล้านเนาะตอนนี้นะครับ 559,000 ไปขับหรูหราระดับผู้บริหารคุ้มค่าแน่นอนนะครับอ่ะมีรุ่นอื่นอีกนะรถตู้เกียร์ออโต้นะรถกระบะเกียร์ออโต้แคปออโต้4ประตูยกสูงออโต้นะครับหรือ 1.8 รุ่น V คันนี้นะครับก็มีนะครับเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะมากอ่ะเรามาดูยาริส2คันนี้ดีกว่า บอกตามตรงจำราคาไม่ได้นะครับรู้ว่ามีตัวพรีเมียมคันหนึ่งนะครับรู้ว่ามีตัวพรีเมียมคันหนึ่งเป็นสีเทาดำเข้ามา2คันนะครับยาริส5ประตูแต่ไมล์น้อยทั้งคู่นะไมล์หลักหมื่นทั้งคู่คันนี้6601เดี๋ยวเปิดข้างในดูดีกว่า6601นะครับไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวสตาร์ทเลย มาสดๆเร็วๆ ให้ดู ไมล์ 20,000เฮ้ยไมล์ 20,000นะไมล์ 22,000นะครับจอ touch screen กล้องถอยมีให้เลือกครบๆนะราคาจำไม่ได้นะเพราะว่าสคบยังไม่มีนะครับรถเพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะยาริส5ประตูปีอะไรยังจำไม่ได้เลยนะครับน่าจะ20 21ประมาณเนี้ย2คันนะครับเข้ามา2คันนะครับ เข้ามา2คันแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยที่บอกไปคันนี้ไมล์ 80,000นะครับไมล์ 80,000 ราคาเพียงแค่ 429,000นะคันนี้ไมล์ 84,000 1.6 รุ่น G รถหน่วยงานปลอดศูนย์ 100% นะครับสวยๆแบบนี้โทร 0659513374 มาดูคันต่อไปคันนี้ก็ไมล์ 83,000 เมื่อกี้ไมล์ 84,000 ใช่ไหมคันนี้ไมล์ 83,000 นะครับ429 เท่ากันฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,300 ตลอดสัญญานะครับสนใจคันไหนรุ่นไหนนะทักไลน์หาผมได้นะครับพูดจนคอแห้งแล้วนะลูกค้าโทรมาจองได้ 065-951-3374 ครับนี่ครับอ่ะพูดจนคอแห้งแล้วเดี๋ยวต้องไปทานน้ำแล้วจบเท่านี้ดีกว่า2คันนี้จำราคาไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งให้ว่าราคากี่บาท ดูมีสคบเขียนเปล่าคันนี้มีราคา369 369 ไมล์ 100,000 ไมล์103,000ปี 19 ตัวมิด vios ตัวมิดนะครับ vios ตัวมิดนะได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพวก daylight อะไรต่างๆให้นะ เบาะเป็นหนังแล้วนะครับ กล้องถอยจอ touch screen ไม่ครบ 369 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่6,200นะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะจำราคาไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งให้นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนนะทักไลน์หาผมได้นะครับ วันนี้พามาดูทั้งโซนโปรโมชั่น โซนเก๋งกลาง โซนเข้าใหม่ แบบนี้ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจนะ กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ การอัปเดตรถครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับอ่ะวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ